สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะมาอัปเดตต้นไม้ที่ป้าสุทำตู้อบบอนสีแบบมือถือนะคะเมื่อก่อนต้นขนาดนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ที่ป้าสุเริ่มที่จะเอามาทำ ตู้อบมือถือที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทหนึ่งเอาขวดครอบนะคะ แล้วก็ปิดสกอตเทป ตอนยังเล็กๆตอนนั้นทำก็ต้นยังเล็กอยู่เนาะ ใบยังไม่คลี่ออกมาเลย นะคะพอทำออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไปแช่น้ำต้นนี้ก็เหมือนกันเป็นชายชนนะคะ ที่เขาก็ยังไม่ป้าย ป้าสุก็เอามาทำแบบนี้เนาะเดี๋ยวป้าสุจะเอาคลิป เอาลิงก์ของคลิปวางข้างล่างนะคะลองเข้าไปดูนะคะ ว่าคลิปแรกของป้าสุทำยังไงบ้างเนี่ยค่ะ แล้วเวลาเราไปอบรมหรือเราไปเที่ยวหลายๆวันเราไม่ต้องกังวลว่าใครจะรดน้ำให้เราใช่ไหมคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็แช่ไว้วันนี้โตขนาดนี้แล้วค่ะ พอเวลาเราไม่อยู่เราไปเที่ยวกลับมาโอ้โหบอนสีเราโตขนาดนี้เลยแต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราไปเที่ยวหลายๆวันนี้กลับไปบอนสีเราตายแน่เลยใช่ไหมคะ ดูขวดนี้นะคะ ไอน้ำจะขึ้นไปเกาะอยู่ข้างบน จะเกาะน้อยกว่าขวดที่ปิดสนิทนะคะ ขวดนี้ปิด แล้วเราปล่อยก้นเขาให้มีอากาศเข้าได้ใช่ไหมคะ ดูไอน้ำรอบๆขวดนะคะจะมีน้อย กว่าอีกขวดหนึ่งซึ่งเป็นระบบปิดแบบแท้ๆแล้ววันนี้ก็คือ ก้นกระถางก็ยังสามารถที่อากาศจะเข้าได้นะคะ เรายกขึ้นมาอากาศก็เข้าได้ทำให้ไอน้ำเนี่ยไม่มีเยอะ เท่ากับอีกต้นหนึ่งที่เราทำระบบปิดเลย แต่การเจริญเติบโตเนี่ยก็พอกันนะคะ เขาเจริญเติบโตได้รวดเร็วด้วยเราไม่ต้องไปกังวลกับเขาว่าจะโดนแมลงโดน มดโดนเพลี้ยอะไรถ้าเขาอยู่ในนี้แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้ ดูต้นนี้นะคะเนี่ยน้ำที่ป้าสุใส่ไว้บอกว่าใส่1/3นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มลดลงไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะก็จะลดลงไปแค่นี้แหละ จะอยู่ได้หลายเดือนเลยค่ะ 3-4 เดือนจนกว่าต้นไม้เราจะโต กิ่งก้านเขา ใหญ่จนเราต้องเอาออกเนี้ยแหละค่ะ ป้าสุจะอัปเดตมาให้ดูบ่อยๆนะคะ ตอนนี้เขาก็โตขึ้นดูความแตกต่างของไอ้น้ำที่เกาะนะคะสองต้นไม่เหมือนกัน ก็ลองพิจารณาเอาว่าเราอยากจะได้แบบไหน ก็ลองทำดูนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะต้นนี้ว่าจะเอาไปให้น้องแพนสตอรี่ ที่น้องแพนเขาจอง หนุมานหาวป้าสุนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะหนุมานหาวหรือสุวรรณมัจฉาดีนะคะป้าสุก็ไม่แน่ใจแต่ต้นเนี้ยโตแล้วว่าจะให้น้องแพนเขาจองไว้เนาะมีคนจองป้าสุเยอะมากเลยค่ะ ต้องรอคิวกันหน่อยเนาะ สุมันวันมัจฉาหรือ หนุมานหาวป้าสุก็ยังไม่รู้จะแน่ใจอันไหนดีนะคะ แต่ก็ขายไปเยอะแล้วอะค่ะ เนี่ยก็เราหมดห่วงใช่ไหมคะกับการที่เราเลี้ยงแบบนี้มันเป็นระบบ ตู้อบเลยล่ะค่ะเหมือนกันเลยนี่ป้าสุก็มี ลูกหลานโทรถามมาว่า ทำไมเขาเพาะ ระบบเปิดแบบเนี้ยค่ะที่ป้าสุเคยสอนไว้แล้วว่า ไม่คุม แล้วก็เปิดเลยแล้วก็ เอา ขุยมะพร้าวแล้วก็ดินภูเขาไฟแล้วก็เอาหัววางเลย เนี่ยค่ะเติบโตขนาดนี้เลยวันที่ป้าสุเคยทำคลิป ก่อนๆเนี่ย แต่บางคนที่ไปทำแล้วเขาบอกว่าของเขาไม่งอกเลยเป็นอะไรบางที3 เดือนแล้วก็ไม่งอก แต่ป้าสุเนี่ยเห็นไหมคะแป๊บเดียว งอกออกมาใบยาวเลย ป้าสุจะบอกว่าเพราะว่าความชื้นไม่พอค่ะ ความชื้นน่ะต้องพอเพราะว่าระบบเปิดแบบเนี้ย น้ำมันระเหยได้ทั้งด้านบนและด้านล่างด้านล่างก็เป็น กระถางที่เจาะรูใช่ไหมคะน้ำก็ออกไปได้แล้วก็ด้านบนก็ออกไปได้ นี่ถ้าใครไม่มี เวลารดน้ำหรืออะไรเนี่ยใช้ถุงนี่เลยค่ะถุงก๊อบแก๊บนี่เลยค่ะ ใส่เลยมัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็อบความชื้นไว้ได้ไม่จำเป็นว่าต้องสุญญากาศแบบปิดจนแน่นสนิทเนี่ยค่ะมัดแค่นี้พอ ต้นไม้ก็โตได้นะคะมันก็จะกลับเก็บความชื้นได้ถ้าใครแบบว่าคิดว่าเอ๊ะเราจะเอาความชื้นได้ขนาดไหน ก็ขนาดนี้เวลารดน้ำป้าสุรดแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่สเปรย์ไม่ได้แบบว่า เอาฟอกกี้มาฉีดพ่นๆนี่เลยค่ะเอาน้ำแฉะๆอย่างนี้เลยนะคะเวลาป้าสุรดอะ รดวันเว้นวัน บางทีก็เห็น แห้งๆป้าสุก็รดแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ความชื้นเขาต้องการขนาดนี้นะคะต้นไม้ถึงจะงอก ไม่ใช่ว่าทำตามป้าสุแล้วสเปรย์น้ำให้เขาแห้งๆอย่างนั้นไม่โตนะคะป้าสุจะบอกให้ แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมรดเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวน้ำเขาก็ออกทางก้นกระถาง อย่าคิดว่าเขาจะเน่าไม่เน่าหรอกค่ะป้าสุก็ทำโตมาเยอะแยะขนาดนี้ ตอนนี้ไกรทองประเสริฐหัวที่เขายุบไป หัวที่เขามีเพี้ยมีแมลงหรือไม่เจริญเติบโตที่ป้าสุทำรีวิวคลิปก่อนๆเนี่ยเดี๋ยวป้าสุจะเอาลิงก์ไว้วางไว้ข้างล่างนะคะ เนี่ยป้าสุเอามาวางแบบเนี้ย เขาก็โตได้แบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าสุด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ